สุริยุปราคาตามคติความเชื่อเดิมของโบราณ การที่พระจันทร์เข้ามาบดบังรัศมีหรือแสงของพระอาทิตย์ จะทำให้ประเทศหรืออาณาเขตที่เห็นปรากฏการณ์นั้นๆ เกิดภัยพิบัติ หรือแม้แต่กระแสนั้นทำให้โลกนั้นมีสิ่งเลวร้าย ครั้นเองครับเมื่อย้อนกลับไปเหตุการณ์สุริยุปราคา ที่คนไทยทุกคนต่างรู้ดีด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สี่ ที่พระองค์นั้นได้ทรงคำนวณและได้เชิญนานาประเทศเข้ามาชมสุริยุปราคา ณ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยหลังจากนั้นครับ แผ่นดินไทยของเราก็เกิดความสูญเสียอย่างยิ่งใหญ่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด วันสวรรคตของพระองค์ท่าน เหตุการณ์เหล่านี้ก็เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เป็นเรื่องปกติของการโคจรของดวงดาว แต่กระนั้นเองครับในหลักความเชื่อของคนโบราณก็มีความเชื่อในเรื่องของว่าการที่เงามืดเงานำมาบดบังแสงสว่างจะทำให้เกิดอาเพศจะทำให้เกิดเรื่องร้าย แต่อาเพศเรื่องร้ายอย่างไรครับ ก็ขึ้นอยู่ที่เหตุปัจจัย เพราะแม้แต่ธรรมชาติจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร หากบุคคลนั้นประพฤติตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมคุณธรรม การสร้างเหตุที่ดีย่อมนำไปสู่ผลที่ดีอย่างแน่นอนครับ